กรุงเทพมหานครตลอด 24 ชั่วโมงเลยด้วยนะฮะ ฟังแบบนี้เหมือนที่คุณพัชระบอกเดี๋ยวตำรวจมาคุมเข้มเลย ทีนี้ปิดท้ายช่วงนี้กันท่านผู้ชมครับก็มาดูเรื่องของการค้าการขายซะหน่อยอย่างที่บอกไปหลายคนก็จะบ่นๆเนี่ยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่ว่าทางบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดนะครับเป็นเจ้าของแล้วก็ผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์แล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่หนึ่งในพันธมิตรเจ้าของไอคอนสยามครับและสยามพรีเมียมเอาท์เลทมั่นยืนหยัดเคียงข้างคนไทยยามวิกฤตแล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบจากวิกฤตการอย่างเต็มที่มีการประสานพลังครับจัดกิจกรรมสยามรวมใจไทยช่วยไทยร่วมกันหมดทุกภาคส่วนทั้งรัฐเอกชนผู้ประกอบการธุรกิจช่วยเหลือสนับสนุนคนไทยด้วยกันให้ประเทศไทยผ่านวิกฤตการครั้งนี้ไปด้วยกัน แล้วก็ช่วยหมุนเวียนเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวแล้วก็กลับคืนสู่ภาวะปกตินะครับเปิดพื้นที่ฟรีช่วยเหลือผู้ประกอบการจากหลากหลายสาขาอาชีพที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวที่ผันตัวไปขายของธุรกิจรายย่อยที่แบกรับค่าเช่าร้านไม่ไหวอดีตลูกเรือที่รับผลกระทบเพราะไม่มีเที่ยวบินก็จะรวมผลิตภัณฑ์สินค้าไลฟ์สไตล์อุปโภคบริโภคที่น่าสนใจ 40 กว่าร้านครับมาให้เลือกช็อปสินค้าคุณภาพเยี่ยมดีไซน์ดีๆราคามิตรภาพตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 25 กรกฎาคมที่ไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้น 2 สยามพารากอนระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาคมที่เอเทรียม 1 ชั้น G สยามเซ็นเตอร์ ภายใต้กิจกรรมเดียวกันไอคอนสยามเองก็เปิดพื้นที่ลานเมือง 1 และ 2 เมืองสุขสยามชั้น G ให้ร้านค้าจากชุมชนใกล้เคียงครับแถวแถวคลองสานธนบุรีเนี่ยมาเปิดบูธขายสินค้าทั้งของอุปโภคบริโภคให้มีช่องทางขายสินค้าได้โดยตรงแล้วก็ลดผลกระทบฮะเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนช่วงโควิด -19 งานก็จะจัดตั้งแต่วันนี้จนถึง 21 กรกฎาคมนี้การจัดงานทั้งหมดครับก็เป็นไปตามมาตรการในการดูแลสุขอนามัยอย่างเคร่งครัดโอกาสนี้ก็เลยใครสนใจอยากจะไปร่วมช็อปไปช่วยผู้ประกอบการนะฮะแล้วก็บอกได้สินค้าดีมีคุณภาพดีในราคาพิเศษในงานสยามรวมใจไทยช่วยไทยก็ร่วมกันสร้างพลังเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันได้ด้วยนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราไปพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาเรื่องของโควิดอย่าไปคิดวิปริตวิถานนะฮะอยากจะไปติดอยากจะไปรับเชื้อเพื่อจะรับเงินชดเชยเรื่องนี้เขาเตือนมาอย่าได้ลิทำเชียวครับช่วงหน้ากลับมาครับ
Happy Shopping จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักให้มีสุขภาพที่ดี ด้วยโปรโมชั่นกาแฟเพื่อสุขภาพ อาราบิสกาแฟเพื่อสุขภาพซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่องเพียง 990 บาท พี่ยาคอฟฟี่กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงซื้อ 2 กล่องแถมฟรี 2 กล่องเพียง 1,490 บาท ดีคอฟฟี่กาแฟสมุนไพรซื้อ 4 กล่องแถมฟรี 5 ซองเพียง 999 บาท ห้ามพลาดโทรเลย 021132222